ก็วันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาดูทุเรียน หน้าละโกดังยีนนะครับ โลละ เจ็ดสิบห้า บาท ร้านที่เรามาซื้อประจำ ร้านนี้ครับทุเรียนดีมีคุณภาพแน่นอน จากชุมพร ตอนนี้วันนี้มาทัน สิบโมงกว่ามาเจอกำลังลงเลยนะครับ นี่ลงจากรถ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับกำลังลงเลยครับ สดๆ เพิ่งจะมาถึง ร้านอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรี ร้านโกดังยีนนะครับ ช่วงนี้พี่เขาจะเอาทุเรียนมาขายนะครับ ทุกวันเมื่อวานก็มาซื้อนะครับ ซื้อไปสามโล วันนี้ก็มีโปรแกรมจะมาซื้ออีกสี่ สี่ลูก เมื่อวานซื้อไปสามลูกครับ ไม่ใช่สามโล โลละเจ็ดสิบห้าบาทครับ หมอนทอง อันนี้จากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร นี่ครับ สดๆใหม่ๆเลยครับ ลูกกลมๆสวยๆเลย กำลังจะหมดคันแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ลูกสวยๆเลย ร้านอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรี ร้านโกดังยีน อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ลูกนั้นสวยไหมพี่ สวยไหม เดี๋ยวผมขอหน่อย โอ้โหหนักเลย ก็จะเอาลูกนี้ครับนี่ เล็งไว้แล้วลูกหนึ่ง นี่ครับได้แล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวจะเข้าไปหาข้างใน หมดพอดีแล้วครับ หมดแล้ว ลูกนี้ใช้ได้ไหม อ่าเราดูมาเอาสองลูกนี้ อ่าเดี๋ยวผมเอาสองลูกนี้